สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer ที วี Channel เกมแนวอนิเมะแนวแฟนตาซี เกมแนวอินดี้ แล้วก็เกมแนว Open World นะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็มาอยู่กับการรีวิวเกมมือถือเปิดใหม่นะครับ กับเกม Alchemist Dragon นะครับ เกมนี้จะเป็นแนว RPG Turn Based นะครับ กับเรื่องราวของเหล่า Alchemist นะครับ อ่าที่จะเป็นนักผจญภัยหนึ่งกลุ่มนะครับ ที่จะได้ผจญภัยไปในโลกแห่งแฟนตาซีนะ แล้วก็น่าจะได้พบกับเหล่ามังกรด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าระบบของเกมนี้เป็นยังไงนะ อย่างแรกนะครับอ่ะภาษาในเกมนะครับก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ลักษณะเกมจะเป็นเกมแนวตั้งนะครับ เสียงพากย์ภาษาญี่ปุ่นมีครบเนาะ ตอนนี้มีเซิร์ฟเวอร์อยู่สองเซิร์ฟเวอร์ด้วยกันนะครับ ก็คือเซิร์ฟเวอร์ที่หนึ่ง Lilian เอส หนึ่ง นะครับ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ที่สอง Lilian เอส สอง แต่ว่าเซิร์ฟหนึ่งตอนนี้เต็มแล้วนะครับ ก็ต้องมาสร้างที่เซิร์ฟเวอร์ที่สองนะครับ คือถ้าเซิร์ฟเต็มไปแล้วนี่สร้างเพิ่มไม่ได้เลยนะครับ ลักษณะการเล่นนะครับก็จะมีหน้า launcher แบบนี้นะครับ เป็นเกมแนวตั้งเนาะ อันนี้คือในส่วนของ Inventory นะครับ โอ้ มีของด้วย เปิดกล่องกันเลยดีกว่า ได้อะไรเนี่ย อ๋อก็จะเป็นพวกอุปกรณ์นะครับ อืม นี่ โอ้ ใส่ได้ด้วยนี่นะ อ่ะ มาดูที่หน้าฮีโร่กันดีกว่านะครับ
ご主人様、
นี่กดเข้าไปนะครับ
今日は地面に落とさずにちゃんとお洗濯ができました。
อ่ะ พวกอุปกรณ์ที่เราได้มานะครับ เมื่อกี้
えへん。
เราก็จะสามารถ
褒めてください。
อัปเกรดให้กับตัวละครได้นะครับ
私、褒められて伸びるタイプなんです。
นี่บวกเกราะหรือว่าจะบวกเลเวลโดยใช้น้ำยาก็ได้นะครับ
えへ
การอัพเลเวล
これからも頑張りますから、
เพิ่มโดยการ
見ててくださいね、ご主人様。
ใช้ น้ำยานะครับ gear up ก็คือ Equip All ไปนี่ มันก็จะอัพให้เรา โอ้ พลังก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เป็น สี่ร้อยหกสิบห้า แล้วนะครับ นี่ เริ่มมานะครับ ก็จะมีตัวละครให้เรา ก็คือตัวนี้นะครับ
ご主人様、
อิซาเบล่านะหนึ่งตัวนะครับ
今日は地面に。
十二勇士や円卓の騎士も夢じゃないって言われてたこともあったが。
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือฮีแลน ตัวนี้จะเป็นนักธนูนะครับ อ่ะ แล้วก็ อ่าตัว
ご主人様、
อิซาเบล่านี่จะเป็นตัวใช้แส้นะ เป็นนางเอกนะครับ
今日は地面に落とさ。
แล้วก็ตัวต่อมานะครับ
剣っつうの、
อ่าพอเราเล่นไปเรื่อยๆ ก็จะเก็บเนื้อเรื่องได้นะก็จะได้ตัวนี้มานะครับ
騎士の魂そのもの。
มอเรสนะครับ
信じて共に戦い続ければ、
ตัวนี้จะเป็นตัวแทงค์นะครับ เป็นอัศวินเนาะ
剣の方から答えてくれたりするもんだ。
อ่า แล้วก็
私の趣味
ตัวนี้จะได้นาในด่านก่อนสู้บอสนะครับ
ですか？
บอสด่านที่หนึ่งเนาะก็คือลีเลียนนะครับ
そうですね。
ผู้ใช้เงานะ
読書です。
เงาอย่างน่ากลัวเลย
いつも図書館でたくさんの本を読んでいたので、本を読むことが大好きです。
อ่า แต่ว่า skill ตัวนี้ค่อนข้างแรงมากนะครับ นี่ เราสามารถอัพเลเวล skill ได้ด้วยนะครับ
あとは、趣味というわけではないですが、
นี่โดยใช้ค่าเหรียญทองอัพเอานะครับ
マナフとおしゃべりするのが大好きです。
อ่ะ ลองอัพดู
寂しい時も嬉しい時も
อันนี้บ้าง นี
一緒にいてくれるの。
่ ก็จะเพิ่ม damage ไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของเลเวลต่างๆด้วยเนาะ อันนี้เดี๋ยวเราอัพเป็นคร่าวๆเพื่อให้ดูก่อนเนาะ แล้วเกมนี้จะมีระบบเพชรด้วยนะครับ แต่ว่าต้อง unlock นะครับ ต้องไปเล่น Training Chapter สอง ก่อนนะครับ อ่า แล้วก็ quest ต่างๆนะครับ ก็จะมี ในส่วนของ quest รายวันนะครับ เพื่อเก็บของรางวัลต่างๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวรับให้เรียบร้อยก่อน ก็หลักๆก็คือเล่นตาม quest รายวันเพื่อจะเอาหีบสมบัติจนถึงหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ พอเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยจะได้ค่าเพชรตรงนี้มานะครับ นี่คูณห้านะครับ พอเก็บถึงหนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยก็จะเปิดกล่องได้นะครับ อ่า แล้วก็มีระบบ เปิดหา ตัวละครด้วยนะครับ ใช้สองร้อยเจ็ดสิบเพชรนะครับ อ่ะไปเลย แล้วก็อันนี้จะเป็น main quest เนาะ main quest ก็คือไปตาม chapter ต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีพวกสะสม achievement แล้วก็ Goddess Quest ต่างๆด้วยนะครับ
おかえ り、あなたもやるわね。
อ่ะ ในส่วนของด่านปกตินะครับ ก็คือตรง Explore and Recruit ตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็เข้าไปเลย ตอนนี้ถึงด่านที่สองแล้ว กำลังจะสู้กับบอสพอดี บวกกันหน่อย โอ้โห สามตัว ลักษณะการต่อสู้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แนวตั้งเนาะ เป็น turn-based นะครับ เราสามารถ อ่า การ การที่ตัวละครสู้เนี่ย มันจะเข้าไปสู้เองอัตโนมัตินะครับ แต่ว่าเราสามารถเลือกกดใช้ skill ได้นะครับ แล้วก็สามารถ เนี่ยขยับตำแหน่งก่อนที่จะเริ่มสู้ได้นะครับ ว่าเราจะสามารถโยกไปข้างบนได้ คือจะมีตำแหน่งอยู่ห้าตำแหน่งนะครับ โอเคเนาะ ไป ผู้ใช้เงาอยู่ตรงกลางดีกว่า นี่ สตาร์ทเลย อ่า เดี๋ยวเก็บไอ้หนูข้างๆก่อน
えーっと、で、マナフ、
skill เงาพิฆาต
ああ、お願い。
อ่า มาเก็บตัวนี้บ้าง อ่า ที่เหลือลุมเจ้าลิงยักษ์ตัวเดียวเลย เอา skill ไปหน่อย จริงๆแล้วทั้งเกมเนี่ยก็จะมีระบบทั้ง auto แล้วก็เร่ง speed ได้ด้วยนะครับสำหรับคนที่แบบไม่ชอบมานั่งเล่นเองนะ เรียกได้ว่าเล่นได้ทั้งเล่นเอง แล้วก็ แบบปล่อยดูเฉยๆเลยก็ได้นะครับ
えーっと、
ยิงเข้าไป
で、マナフ、ああ、お願いね。
ภาพถือว่าสวยมากเลยนะ แบบตัวละครคมมากนะครับ เสียดายมันทำมาเป็นแนวตั้งนะ มันดูบีบไปนิดนึง ถ้าเป็นแนวนอนนี่แบบโหยังกริปอะนะครับ
これが街中だったら
อ่าผ่านด่านเรียบร้อยแล้วนะครับ
今頃黄色。
ตบ ตบบอสกระจายนะครับ เงื่อนไขในการเล่น อ่า เดี๋ยว ไอ้ด่าน ด่านบอสเนี่ยจะยังไม่เห็นว่าลักษณะเกมการเล่นมันจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปด่านธรรมดาสักด่านหนึ่งนะครับ ได้รับของรางวัลอะไรมา กดสุ่มหนึ่งอัน โอ้โห ห้าหมื่นเพชร โห ถ้าได้เพชรนี้ไม่ดีกว่าแล้วเนี่ย ขอเปลี่ยนได้ไหม โอเค ตรงนี้คือระบบ Tavern Level อ่า ที่ นี่ รับตัวละครนะครับ ได้มาแล้ว โอ้ ได้เป็นตัวซ้ำของตัวนี้มา ก็สามารถเอามาอัปเกรดได้นะครับ ตัวละครซ้ำเนาะ โอเค เข้าไปที่ฮีโร่นะครับ แล้วก็ กด Evo Auto เลยนะครับ มันก็จะ combine ให้เราอัตโนมัตินะครับ หรือว่าเราสามารถกดเลือกก็ได้นะ แล้วแต่นะครับ ตัวละครมันจะบวกไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวลุยต่อในด่านธรรมดา ด่านที่สาม The Alchemist อ่ะเขาบอกว่าเลเวลทีมเราน้อยเกินไปนะครับ
ご主人様、
ให้อัพเลเวลก่อนเนาะ
今日は地面に落とさずにちゃんとお洗濯ができました。
นี่อัปเกรดนะครับ มันจะอัพทีละหนึ่งเลเวลนะครับอัพได้ถึงยี่สิบเนาะ
えへん。褒めてください。私、褒められて伸びるタイプなんです。えへへ。ちょっとはしゃぎすぎました。これからも頑張りますから、見ててくださいね、ご主人様。
อ่ะในหน้าของตัวละครนะครับ นอกจากการอัพเลเวลแล้วก็ชุดเกราะที่ผมบอกนะครับ มันก็จะมีในส่วนของ role นะ คือหน้าที่ของตำแหน่งของตัวนี้นะครับ เล่นเป็น melee แล้วก็ control นะครับ นี่มันจะบอกไว้ชัดเจนเนาะ โอเค เดี๋ยวเราอัพตัวอื่นบ้าง
剣っつうのは騎士の魂そのもの。
นี่รัวๆเข้าไป อ่ะเหรียญอ่าตัวน้ำยานะครับ
信じて共に戦い続ければ、
เริ่มมาเนี่ย มันจะมีให้เยอะอยู่แล้วนะครับเนี่ยแล้วก็อัพทีนึงใช้แค่หลักร้อยนะ
剣の方から答えてくれたりするもんだ。
ก็อัพไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องซีเรียส
信じられないか？
กดเลเวลให้ยี่สิบให้หมด
私の趣味ですか？そうですね。
แล้วก็ตัวธนูอีกหนึ่งตัว
十二勇士や円卓の騎士も夢じゃないって言われてたこともあったが、地位とか名声に興味が湧かないんだよ。
ในส่วนของ skill นะครับ ต้องใช้เหรียญทองในการอัพอันนี้ต้อง
人間、もっと大事なものがあるだろう。
เลือกเอานะว่าจะอัพตัวไหนนะครับ
例えば、
แต่ว่าถ้าจบด่านทีนึงก็ได้ของค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะ
ほら、女の子とかな。
ธนูไปซะหน่อย โอเค อัพตันไปแล้วสองอันนะครับ แล้วก็ตรงนี้บวกเกราะได้ แต่ว่าตัวธนูไม่ต้องบวกก็ได้ อ่ะมาดูตัวนี้บ้าง
私の趣味ですか？
skill ตัวนี้อัพ
そうですね。
อ่า
読書です。
โอเคเรียบร้อย
いつも図書館でたくさんの本を読んでいたの。
อันนี้อัพไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็
剣っつうのは
อ่า มาตัวนี้บ้าง
騎士の魂そのものだ。信じて共に戦い続ければ、
โอเคเรียบร้อยนะครับ
剣の方から答えてくれたりするもんだ。
แล้วก็เหลือตัวหลักแล้ว
ご主人様、今日は地面に落とさずにちゃんとお洗濯ができました。えへん。褒めてください。私、
อ่าถ้า skill มันอัพได้เพิ่มนะครับมันจะปลดล็อกมาเองนะครับ
褒められて伸びるタイプなんです。えへ。
โอเค แล้วก็เมื่อกี้รู้สึกว่าเกราะกับอันนี้ยังเหลืออยู่
私の趣味ですか？
อ่า equip all ไป แล้วก็ตัวนักธนูล่ะ เหลืออีกไหม
十二勇士や円卓の騎士も夢じゃないって言われてたこと。
โอเคเรียบร้อยนะครับ บวกให้หมดไปเลยนะ จะได้เล่นง่ายขึ้นนะครับ
私はここで待ってるから、
ในส่วนของ Hero Recruit นะครับ
安心して行ってきて。
มันจะต้องใช้ มันจะสัมพันธ์อยู่กับไอ้ระบบ Tavern นี่นะครับ เหมือนพอเรากดไปแล้วทีนึงเนี่ย มันจะต้องรอเวลานะครับ ในการ Recruit โอเค ลุยต่อ อ่าสำหรับการเล่นเกมนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ คือเป็นแผนที่เล็กๆ ให้เรากดลากเพื่อเดินนะครับ แล้วก่อนที่จะเริ่มเล่นเนี่ย มันก็จะมีเหมือนบทสนทนาพูดคุย เราจะกด skip ก็ได้นะครับ โอเค ว่าแต่โอ้โห อะไรเนี่ย กับดักปิดเราไว้หมดเลย เนี่ย ถ้าเราเดินเข้าไปตรงกับดักเราจะตายเลยนะ เลือดมันจะลดเยอะนะครับ ถ้าอย่างนั้นมันต้องมีการใช้นี่ skill แบบนี้ นะครับ เพื่อแก้ปริศนาเนาะ อ่ะ warp สลับที่เลยอันนี้ อ่ะโอเค โอเคนะครับ อ่ะ ไป ถ้าอย่างเงี้ย มีหนามๆอย่างเงี้ย ถ้าเรากดลากเพื่อเดินเข้าไปนะครับ เลือดเราจะลดเนาะ แต่ว่าเราเราก็ต้องไม่ไปนะครับ แล้วก็เงื่อนไขของแต่ละด่านก็คือการตามหาพวก monster พวกนี้ที่ซ่อนอยู่ใน map นะครับ นี่เราต้องจัดการห้าตัวนะครับ ถึงจะผ่านด่านนี้ได้ อันนี้จะเป็นเวทให้เรา cast ได้ระหว่างที่อยู่ในด่านนะครับ มีเวท heal มีเวทสลับเมื่อกี้นะครับ แล้วก็อันอื่นอีก แล้วก็จะมีพวกของให้กดรับได้ใน map ด้วยนะครับ นี่เข้าไปรับก่อน ยังไงก็ได้อย่าไปที่หนามก็พอ นะครับ เนี่ยพอเราเข้าไปสู้ monster ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ โอเค start auto skill ไป
そこ。
ถ้าไม่ใช่บอสนี่เรา auto ได้เลยนะครับ อือหืออีก stun ด้วยเป็นไงล่ะ
えーっと、で、まだ、ああ、
นี่เงาโจมตี
お願い。
ตัวเงานี่ยังโหดอ่ะ
これが街中だったら。
อ่า เหลือ โอ้โห ตัวตุน ตุน ตุนเป็ดสองตัว จัดการต่อนะครับ อืม โอ้ skill ใหม่ของตัว อัศวิน ตีกระจายเพิ่มขึ้นนะครับ
えーっと、で、まだ、ああ、お願いね。
อ่า ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ระบบการเล่นไม่ซับซ้อนอะไรมาก ก็เล่นไปเรื่อยๆเพลินๆนะครับ ใครที่แบบว่างๆอยู่ในช่วงนี้นะครับ work from home นะ ก็โหลดมาติดเครื่องไว้เล่นได้นะครับ สำหรับการโหลดเนี่ยต้องไปโหลดในแท็บแท็บนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวลุยเนื้อเรื่องตรงนี้ให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูเกี่ยวกับโหมดที่ จะเป็นการเล่นระดับเชิงลึกมากกว่านี้นะครับ
えーっと、で、まだ、
แต่ว่าเราจะต้อง unlock เนื้อเรื่องไปก่อนเนาะ
終わった終わった。
เดี๋ยวขอจัดการก่อนโอ้ย อยู่ไกลจัง มีรั้วหนามด้วย ใครก็จะเดินเข้าไปหารั้วหนามเรา
力及ばず。申し訳ござい。エレノア、お姉ちゃんはやりました。
เหลือศัตรูอีกตัวหนึ่งต้องหาให้เจอ แย่ละ <laughs> หนาม หนามล้อมเลย อ่ะถ้าหนามมันหดเข้าไปเนี่ยเราเดินเข้าไปได้นะครับ แล้วแล้วเราโดนหนามล้อมสองอันแล้วเนี่ยเนี่ย อืม ใช้เวทแล้วกันนี่สลับกับหนาม เพื่อเดินออก คือต้องเดินหาจนกว่าเราจะเจอมอนเนี่ย โอ้โอ อีกแล้วเหรอมาล้อมเราแบบนี้อีกแล้วเหรอ อ่าเจอแล้วตัวสุดท้ายนะครับ แต่ว่าจะไปยังไง เวทไม่มี แย่ละ อึกโอ้โดน มา เจอนักรบหมาป่า
えーっと、ってマナフ、ああ、お願いね。
หนามเมื่อกี้ไม่รู้ลดอะไรเราไปนะรู้สึกเป็นค่าพลังอะไรสักอย่าง แต่ไม่ค่อยมีผลอะไรเท่าไหร่นะผมนึกว่าจะโดนหนักนะครับ นี่เนี่ยนักรบหมาป่าโอ้โหระเบิดพลังอย่างกับซูเปอร์ไซย่า ตกว่าเรียบร้อยตีเราแข็งแกร่งกว่านะครับ โอเคก็จัดการ monster ทั้งห้าตัวแล้วบอสก็จะโผล่มานะครับแต่ละด่านจะมีบอสอยู่ตลอดนะครับ คราวนี้เจอกับคาร่าคิงนะครับเป็นตัวตุ่นปากเป็ดนี่เราสามารถกดดู skill ได้นะครับทำ damage หกสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เล็บเหล็กอ่าแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย ปล่อย beam ได้ด้วยชุด beam โอ้โห สุดยอดแล้วก็อันนี้เป็น กรงเล็บนะครับ Steel Claw เล็บเหล็กอีกแล้วโจมตี ไปข้างหน้าสี่ครั้งนะครับทำ damage เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้โจมตีครั้งเดียวเนาะ อ๋อใส่ศัตรูทุกตัวด้วย หกสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้โจมตีครั้งเดียว หนึ่ง เอส หนึ่งวิการโจมตีห้าครั้งอะไรเนี่ยโอ้โหแรงจังคือท่ากลางเป็นท่า ดี พี เอส น่ากลัวมากนะครับต้องรีบเก็บ ไปลุย โอ้พลัง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ค่าพลังเราเหนือกว่า โอ้ยลืมฮิวก่อนนะเนี่ย เลือดเราลดเยอะ ถอยได้ไหม เอ้ยถอยได้ด้วย <laughs> งั้นฮิวก่อน เอาบวกใหม่อ๋ออย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอแต่ไม่เห็นเลือดเพิ่มเลย อ่ะเราปิด auto ก่อน จังหวะนี้ต้องเก็บลูกน้องมันด้วยนะครับ
えーっと、でもまだ、ああ、
อ๋อถ้าเรา auto เนี่ยมันจะตีเฉพาะตัวใหญ่สุดเนี่ย ลูกน้องมันจะตีฟรี โอ้แต่ว่าข้างหน้ารู้สึกจะบางกว่านะ นี่โดน stun ไปอีกอ้าวที่เหลือ auto ไปแล้วจ้า โอ้บอสตีแรงจริงนะครับแต่ว่า คือตัวมันก็เปราะด้วยนะเราโดนมาเลือด
ご主人様、お怪我は。
เลือดลดเยอะเหมือนกัน อ่าแต่ว่าเราจบแล้วตอนนี้เราเข้าที่หมู่บ้านดีกว่า เรียบร้อยนะครับ จะได้ตัวละครมาเพิ่มเปล่า <laughs> เดี๋ยวก่อน Is there any other singer in your village อ๋อเป็นนักร้องนะครับ คนนี้เป็นไอดอลด้วย โอเคถามว่าจริงเหรอ อือ เจอกับเอลนักร้องนะเอลไอดอล เป็นเอลก็แย่นะเป็นเอลไอดอลด้วย โอเค รู้สึกว่าเขาจะเป็นตัวฮิวนะครับ เราจะชวนท่าทางเหมือนกลุ่มเราเนี่ยจะชวนเขาเข้ามานะครับ อ่ะมาเลือกรับสมบัติตอนท้าย หนึ่ง chapter หนึ่งนะครับเออได้ไหมโอ้ยเพชรอยากได้เพชรอันนี้มากกว่าแปดสิบ โอ้แล้วก็ สมบัติถ้ำมังกร unlock แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันคืออะไรเนาะ แล้วก็พาไปดูการเล่นในส่วนของ mission ในเชิงลึกนะครับ อื่นๆนะครับ เจอเนื้อเรื่องอย่างเยอะ โอเคนี่อ่าในส่วนของดากอนไลอาร์นะครับสมบัติมังกรเนาะ นี่เราสามารถเข้าไปสำรวจได้นะครับอันนี้จะเป็นตัวตัวเรียกพอดีเลย อ๋ออันนี้ให้เราเลือกหนึ่งคนลงไปสู้นะครับ อ่ะ นี่ไงตัวหลักโจมตีเลย หวด อ่าไปต่อนะครับ โอ้โหแล้วไปทีหนึ่งเนี่ยต้องรอเวลานะครับ ต้องมีการพักด้วยนะ <laughs> ตัวนี้ไปบ้างนี่ สำหรับการ สำรวจสมบัตินะครับ โอ้เจอแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเราเจอไลอาร์เราก็จะได้สู้เนาะ กับบอส raid นะครับบอส raid ปึ๊บ ยกทัพเห็ดไปตีจะเป็นลักษณะของ Tower Defense หรือเปล่าแบบนี้ เป็นเหมือนมินิเกมให้เราเล่นด้วยนะครับ โอ้โห ใช่ด้วย ยกทัพไปตีอย่างนี้เลย แล้วก็ double tap อ่า พลังเต็มยกทัพไปตีต่อ โอ้โห ยกทัพน้องเห็ดไป อันนี้ยกด้วยได้ไหม เอายก โอ้โห ได้สองทัพเลย บวกฮะ บวก เป็นมินิเกมที่น่ารักมาก ถล่ม ตุ้ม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  แล้วก็ตรงนี้สามารถ up level ได้ใช่ไหมด้วยการ double tap นะครับ อ่า โหทำเหมือนได้เยอะ ได้พันห้าเอง อ่า loot มา นะครับ ก็จะได้พวกน้ำยงน้ำยาอะไรแบบนี้เนาะ โอเค อันนี้เราสามารถส่งทีมไป explore ได้อีกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวข้ามตรงนี้ไปก่อน มาดูในส่วนของ การ training อีกส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็จริงๆเกมนี้มีระบบ Arena ด้วยนะครับ ก็จะเป็น Laquia Arena นะครับ ห้าฮีโร่ปะทะห้าฮีโร่นะครับ แล้วก็ อันนี้มีโคลอสเซียมอีก แล้วก็ Square Summit อีกนะครับ แล้วก็ training เนี่ย ก็จะมีในส่วนของ Boss Dungeon นะครับ Boss Dungeon จะต้องเคลียร์ chapter สิบสอง ของถ้ำมังกรเมื่อกี้ก่อนนะครับ แล้วก็ Trial Ground of Dream นะครับ อันนี้ก็ต้องเก็บเลเวลเพิ่มอีกนะครับ แล้วก็ Secret Dungeon จะเป็นการท้าทายกับจอมเวทนะครับ นอร์แมนนะ ของรางวัลนี้อีกเพียบนะครับ ก็ อื่นๆเนี่ย เอาไว้เดี๋ยวเพื่อนๆ มาลองดูแล้วกันนะครับ จะได้ลุ้นหน่อย แล้วก็เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นเขาเล่นเกมเนี่ย Welcome to Pasia เราก็จะได้รับของตามนี้นะครับ มีเพชรหนึ่งร้อยนะ แล้วก็หีบสมบัติเหรียญทองอีกเพียบเลยอื่นๆอีกเพียบเลยนะครับ เก็บมา โอเค อ่า ทีนี้มาดูว่า เพชรเรามีเท่าไหร่แล้วเนี่ย อ่า เราสามารถกดตรงนี้เพื่อกดใช้ได้นะครับ คือมันจะเป็นกล่องแบบสะสมนะ เพชรตอนนี้มีสองร้อยสี่สิบแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเราทำ mission อีกเนี่ย ก็จะสามารถ ได้สองร้อยเจ็ดสิบนะครับ แล้วก็เอาไปใช้กับไอ้ตรง recruit ตรงนี้ได้นะครับ อ้าว ตรงนี้ขึ้นพอดี พอเวลาครบเราก็สามารถอัปเกรดได้นะครับ tavern นี่ การอัปเกรดทีหนึ่งนะครับ ก็จะมีตัวละครเข้ามาให้นะครับ อ่ะ แต่ส่วนมากก็จะเป็นตัวซ้ำนั่นแหละนะครับ บางทีก็จะมีตัวดีกว่านี้นะ นี่ แล้วก็สามารถ speed up ได้ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ เพชรนะครับ โอเคครับ คร่าวๆนะสำหรับเกม Alchemist Hero นะ หากใครสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวดาวน์โหลดได้ในลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้เลยนะครับ ในแท็บแท็บเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ หากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็หากใครที่อยากติดตามเกี่ยวกับเกมแนวอนิเมะ แนวแฟนตาซี แนวอินดี้ แล้วก็เกมแนว Open World นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ของผมไว้นะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ